นักลงทุนนะคะอย่างเราปกติเราแค่แบบเทรดอย่างที่อธิบายแต่ทุกวันนี้มันสามารถเหมือนโมเดลคล้ายๆกับเราสามารถเป็นธนาคารได้เลยอะเรา
ถูกต้อง
กินค่าธรรมเนียมได้เลยแต่เราไม่ได้จะต้องไปรู้กลไกการทำงานอะไรต่างๆใช่ไหมเหมือนแค่เราไปฝากเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ถูกต้องอย่างเช่นของ
แล้วมันมีผู้ให้บริการไหม
จริงๆผู้ให้บริการก็มีเยอะเหมือนกันครับหนึ่งในนั้นก็มี Contribution DAO ด้วยก็คือเราก็เป็นผู้ให้บริการแล้วก็ใช่เราก็แบบได้รับการรับรองจากหลายที่แล้วก็มี
อ๋อ โอเค
Certificate แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ KBank ลงทุนในบริษัทเราด้วยเพราะว่าอาจจะบอกว่าContribution DAO อาจจะกลายเป็นแบงก์รูปแบบหนึ่งในอนาคตที่ทำหน้าที่ในการเพิ่มยิวลูกค้าโดยมีความเสี่ยงน้อยที่สุดคนที่เข้ามาอยู่ใน cryptocurrency ทุกคนต้องการผลตอบแทนสูงสุดดังนั้นสิ่งที่เขาอยากได้ผลตอบแทนสูงสุดเขาก็เลยต้องไปเล่น DeFi พวกแบบ lending leverage leveraging อะไรอย่างเงี้ยyield farming พวกนั้นอ่ะมันมีความเสี่ยงสูงมากๆเพราะว่าเราต้อง
อืม ค่ะ
deposit เงินก็คือฝากเงินของเราอ่ะเข้าไปเงินไม่ได้อยู่ที่เราแล้ว account เราอ่ะคือศูนย์ account ก็จะไปปรากฏที่
อือฮึ
account ของเจ้าของโปรโตคอลนั้นๆอย่างเงี้ยแต่มันแลกมากับการที่คุณได้ผลตอบแทนแบบ
อ๋อ
500% 300% 100% 20% 50% ซึ่ง
อืม อืม
มันเซ็กซี่สำหรับคนอยู่ในตลาด cryptocurrency อยู่แล้วอะคือ
อืม
target group ของผมก็คือคนที่ไม่มีคนที่ไม่เสี่ยงอะจะอยู่กับพวกผมตลาดจะเป็นตลาดแบบนั้นซะส่วนใหญ่บางคนเคยไป DeFi แล้วก็เจ็บตัวมาเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่อยากเสี่ยงแล้วฉันอยากจะอยู่แบบพอเพียงอะงั้นแบบปลอดภัยฉันจะอยู่ที่นี่แล้วกันอย่างเงี้ยก็มีเยอะ
<chuckles> เรียกว่าพี่เจ็บมาเยอะใช่ไหมขออะไรที่แบบ safe ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
<chuckles> ใช่
ใช่ไหมคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็ต้อนรับสู่ไลฟ์กับ Crypto by eFinance Thai นะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าคลาสบล็อกเชนกันซึ่งตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็มารอทุกท่านก็เดี๋ยวขอเชิญทุกคนพบกับคุณเพลปได้เลยค่ะสวัสดีคุณเพลปค่ะสวัสดีค่ะคุณเพลปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนมันก็คือแบบซื้อมาขายไปเนาะก็คือแบบเทรดอะซื้อราคานี้มาแล้วก็ไปขายอีกราคานึงอย่างเงี้ยการ
เทรดธรรมดา ซื้อถูกขายแพง
ซื้อถูกขายแพงปกติก็คือ
แต่ส่วนใหญ่ซื้อแพงขายถูกนะ <laughs>
การโฮ แต่ ถ้าเกิดว่าเราเข้าช่วงตลาดที่มันแบบ bull run แล้วเรามาช้าเราก็อาจจะต้องซื้อแพงแล้วก็ขายถูกก็หลักการสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือโฮเหรียญไว้ก็คือถือเหรียญไว้อะเราก็ถือเหรียญไว้
<chuckles> อา ค่ะ
แต่อีกวิธีหนึ่งอ่ะเราเรียกมันว่า staking เนี่ยแหละไอ้ staking นี่แหละมันก็คือคนที่ตรวจสอบมันคือไอ้คนนี้เลยไอ้
อา
validator เลย
ค่ะ
มันคือคนที่ตรวจสอบธุรกรรมคือปกติยกตัวอย่างอย่างของ Ethereum ก็ได้นะทุกคนมี Ethereum เนาะ เราถือไว้เฉยๆราคาเราก็ มูลค่าของเรา value อ่ะมันก็ขึ้นลงตามราคาของ Ethereum อย่างเช่นวันนี้ Ethereum ราคา 1,000 ดอล เรามี1 ETH เรามี1 Ethereum เราก็จะมี asset 1,000
อันนี้คือเราถือไว้เองเฉยๆนะโอเค
ถูกถูกไว้เฉยไม่ทำอะไร ราคามันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้มันมีอีกรูปแบบหนึ่งคือ
อา ค่ะ
เฮ้ย Ethereum เขาบอกว่าคุณมี ETH ใช่ไหม แล้วคุณอยากได้ yield เพิ่มไหม yield คืออะไรก่อน yield ก็คือผลตอบแทนที่กลับมาสู่การลงทุนของ investment ของคุณนะเอง เราเรียกสิ่งนี้ว่า yield Ethereum บอกว่าคุณเอา
อือฮึ
ETH ของคุณอะมา delegate ที่ฉันสิ delegate คืออะไร delegate ก็คือให้สิทธิ์โทเค็นอะ network เพื่อ secure ให้ network เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือและมี power ในการ validate แต่โทเค็นยังอยู่ที่กับเรานะโทเค็นไม่ได้ไปไหนโทเค็นก็ยังอยู่กับเรา แต่แค่เราให้สิทธิ์แต่ข้อเสียก็คือเราจะถูกล็อก
อื
โทเค็นเราจะถูกล็อกไว้ปีหนึ่ง30
ม
วัน 60 วัน 90 วัน มันแล้วแต่ network นั้นๆออกแบบอะครับ แล้วพอ network เขาได้โทเค็นมาใช่ไหม เขาก็เอาโทเค็นเนี่ยไปที่ network ตัว consensus แล้วก็ใครที่มี power เยอะอะก็จะได้มีสิทธิ์ในการตรวจสอบ transaction เราเรียกมันว่า attest ส่วนใหญ่อะคนที่จะเป็นคนตรวจสอบ transaction อะมันคือ node validator ที่รวบรวมโทเค็นอะมาไว้ที่จุดจุดเดียวอะถ้าคุณอยากเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรมการเงิน คุณต้องมีเงินเยอะอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณแบบเนี้ย
คือเรามี
validate
Ethereum อะ
ใช่เรามี Ethereum เราเอา Ethereum ไป delegate ให้กับ validator เจ้าหนึ่งก็ได้ ที่เราชอบ validator เจ้าเนี้ยเราก็จะเอา
อะฮะ
validate transaction ใน network นั้น แล้วพอมันมีค่า fee ที่เกิดขึ้น สมมุติยกตัวอย่างมันมี fee ที่เกิดขึ้น มี fee เกิด
โอน 100ค่าฟรี200 <laughs>
อ่า พอมันมี fee ที่เกิดขึ้นในระบบอ่ะคนที่เป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรมอะเขาจะได้ค่า fee จากในระบบนั้นอะมา แล้วเอาค่า fee นั่นแหละ distribute กลับคืนให้กับคนที่ถือโทเค็นหมายความว่าไง หมายความว่าคุณมี1 ETH คุณ delegate โทเค็นคุณมาที่ node validator node validator เอาโทเค็นของคุณรวบรวมมาไปเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรมการเงิน พอตรวจสอบเสร็จแล้วได้ reward กลับมาจาก network ก็คล้ายคล้าย Bitcoin mining อะครับก็ mine ไปตรวจสอบเสร็จปุ๊บได้ reward กลับมาเอา reward นั้นมาแบ่งให้กับคนที่ถือโทเค็นอย่างเช่น 7%ต่อปี อย่างเช่นคุณมี1 ETH คุณเอามาให้ฉันอย่างเงี้ยผมก็จะต้องแบบให้ reward คุณกลับไปก็คือ 0.07 ETH อย่างเงี้ยครับ
คือเท่าที่ฟังอธิบายมาเนี่ยเหมือนกับว่าคนทั่วไปนักลงทุนน่ะค่ะอย่างเราปกติเราแค่แบบเทรดอย่างที่อธิบายแต่ทุกวันเนี้ยมันสามารถเหมือนโมเดลคล้ายๆกับเราสามารถเป็นธนาคารได้เลยอะเรา
ถูกต้อง
กินค่าธรรมเนียมได้เลยแต่เราไม่ได้จะต้องไปรู้กลไกการทำงานอะไรต่างๆใช่ไหมเหมือนแค่เราไปฝากเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ อาใช่ถูกต้องอย่างเช่นของ
แล้วมันมีผู้ให้บริการไหม
จริงๆผู้ให้บริการก็มีเยอะเหมือนกันครับหนึ่งในนั้นก็มี Contribution DAO ด้วยก็คือเราก็เป็นผู้ให้บริการแล้วก็ใช่เราก็แบบได้รับการรับรองจากหลายที่แล้วก็มี
อ๋อ โอเค
Certificate แล้วก็มี ISO จากต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ KBank ลงทุนในบริษัทเราด้วยเพราะว่าอาจจะบอกว่าContribution DAO อาจจะกลายเป็นแบงก์รูปแบบหนึ่งในอนาคตที่ทำหน้าที่ในการเพิ่มยิวลูกค้าโดยมีความเสี่ยงน้อยที่สุดอะอย่างเช่นแบงก์เขาทำเงินโดยการที่เขาได้เงินมาจากลูกค้าแล้วก็เอาเงินนั้นอะไป
อืม
leverage ทำเงินเนาะไม่ว่าจะเป็นปล่อยกู้ทำนู่นทำนี่ใช่
ไปปล่อยสินเชื่ออะไรอย่างงี้
มันก็คือเทคนิคของเขาอะแต่เขา commit ว่าเขาจะให้ยิวกับผู้ฝากจำนวนจุดๆๆๆๆอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ อา
Contribution DAO เราก็เหมือนกันก็คือเราก็มี commit ว่าเราจะให้ยิวกลับไปกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีอย่างเงี้ยครับใช่แต่ของเราแตกต่างจากแบงก์ตรงที่ว่าเราไม่ได้ถือเงินลูกค้าเลยเราไม่ถือเงินลูกค้าสักบาท
อะฮะ อืม แปลว่าคนที่เอาเหรียญอาจจะไม่ใช่แค่ Ethereum ใช่ไหมเหรียญไหนก็ได้ใช่ไหมคะที่
ถูกต้องครับ
เราเป็นคนเก็บรักษาเหรียญของเราเองแต่เราแค่เอาไปฝากกับตัวกลางให้ตัวกลางเอาไปทำอะไรนะไป
ไป validate transaction ครับไปตรวจสอบ
Validate transaction คือโมเดลนี้ถือว่ามันเกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
จริงๆอะมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่มันก็เกิดขึ้นมาพร้อมกับ Ethereum เลยครับมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2017 เลยแต่แค่ว่า
อืม ค่ะ
คนเขายังไม่ได้ให้ความสำคัญขนาดนั้นเพราะ yield มันน้อยอะ yield มันแค่ 7% 15% ฉันซื้อเหรียญแล้วฉันก็แบบรอเพราะว่าข้อเสียของการทำ
อะฮะ
staking คือโทเค็นเราจะถูกล็อกปีหนึ่ง 3เดือน6 เดือนคนรู้สึกว่าถ้าราคามันขึ้นไป 10% สมมติว่าผมซื้อ1
ค่ะ อ๋อ มันนานไปใช่ไหม อ๋อ
ETH 1เดือน
อือฮึ
ที่ราคา 1,000 ดอลแล้วราคามันขึ้นไป 2,000 ดอลในอีกเดือนข้างหน้าผมก็ขายผมก็ได้กำไร
อะฮะ
100%แล้วอย่างเงี้ย
โอเคซึ่งมันทำกำไรได้เร็วกว่า
เนี่ยมัน ใช่ใช่แต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าราคาเหรียญมันค่อนข้างขึ้นยากขึ้นกว่าเดิมดังนั้นน่ะ
อื ม
ฉันถือเหรียญเฉยๆฉันไม่ได้ทำอะไรฉันเอามาเพิ่ม yield ก็ได้ก็ดีกว่าอะคนก็เลยย้อนกลับมาทำ staking กันตอนนี้
โอเค แล้วระยะเวลาอย่างเงี้ยค่ะใครเป็นคนกำหนดคะตัวผู้ที่รับ stake เป็นคนกำหนดเหรอคะว่าจะต้องล็อกไว้3เดือน6เดือน1ปีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบครับ รูปแบบแรกก็คือconsensus ของ network นั้นๆเลยอย่างเช่น Ethereum อย่างเงี้ยครับก็บังคับเลยว่าจะต้องเท่านี้เท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือprovider
อืม
ก็คืออย่างผมอะ Contribution DAO ก็เป็น provider เราก็สามารถทำ smart contract ออกมาให้ user เลือกวันล็อกได้เลยครับว่าคุณจะล็อก 1 เดือน 7 วัน 14 วัน 30 วัน 60 วัน 90 วันก็แล้วแต่เขาเลยแล้ว yield มันก็จะต่างกันอย่างเงี้ยครับ
เรากำลังจะพูดถึงการสร้างผลตอบแทนในอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นโลกคู่ขนานกับtraditional หรือว่าโลกการเงินแบบดั้งเดิมนะคะเท่าที่ฟังคุณเพลปอธิบายมาแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอย่างในไทยหรืออาจจะเป็นในภาพทั่วโลกก็ได้ค่ะมันเป็นที่นิยมมากขนาดไหนคะกับ solution ในการสร้างรายได้ตรงนี้ค่ะนอกเหนือจากการที่เขาแค่เทรดเหรียญปกติอะค่ะ
อย่างที่ผมบอกเลยย้อนกลับไปนี้ก่อนอย่างที่ผมบอกเลยว่าคนที่อยู่ในตลาดคริปโตเคอเรนซีทุกคนต้องการผลตอบแทนที่มันสูงสุดอะมันคือการ maximize benefit เนาะให้มันสูงสุด
อือฮึอืม
staking มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นคือ staking มันตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงเพราะ staking
อืมอืม อืม อืม
ส่วนใหญ่อะเขาจะไม่ถือ asset ลูกค้ากันลูกค้าจะ
ค่ะ
เป็นคนถือเงิน 100%ลูกค้าแค่ให้สิทธิ์เราในการเป็นผู้แทนของเหรียญของเขาในการเข้าไปเป็นผู้ตรวจสอบธุรกรรมการเงิน
ค่ะ แล้วก็ถูกล็อกไว้ในระยะเวลาหนึ่งตามที่ตกลงกัน
ถูกถูกต้องแต่ถูกต้องแต่โทเค็นก็ยังอยู่ที่คุณพอครบกำหนดเดี๋ยวโทเค็นคุณก็สามารถ transfer ได้ไม่ต้องผ่านตัวกลางตัวอะไรอันนี้ก็คือ staking
ค่ะ อืม
คนที่เข้ามาอยู่ใน cryptocurrency ทุกคนต้องการผลตอบแทนสูงสุดดังนั้นสิ่งที่เขาอยาก ได้ผลตอบแทนสูงสุดเขาก็เลยต้องไปเล่น DeFi พวกแบบ lending leverage leveraging อะไรอย่างเงี้ยyield farming พวกนั้นอ่ะมันมีความเสี่ยงสูงมากๆเพราะว่าเราต้อง
อืม ค่ะ
deposit เงินก็คือฝากเงินของเราอะเข้าไปเงินไม่ได้อยู่ที่เราแล้ว account เราอะคือศูนย์ account ก็จะไปปรากฏที่
อือฮึ
account ของเจ้าของโปรโตคอลนั้นๆอย่างเงี้ยแต่มันแลกมากับการที่คุณได้ผลตอบแทนแบบ
อ๋อ
500% 300% 100% 20% 50% ซึ่ง
อืม อืม
มันเซ็กซี่สำหรับคนอยู่ในตลาด cryptocurrency อยู่แล้วอะคือ
อืม
target group ของผมก็คือคนที่ไม่มีคนที่ไม่เสี่ยงอะจะอยู่กับพวกผมตลาดจะเป็นตลาดแบบนั้นซะส่วนใหญ่ครับ
แล้วส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนรายย่อยหรือว่าเป็นสถาบันคะที่เข้ามาหาผลตอบแทนในรูปแบบนี้อะค่ะรูปแบบของการ stake ผ่านตัวกลางอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่คุณเพปอธิบาย
คือก็ส่วนใหญ่สองเพราะว่า
อ๋อ
บางคนเคยไป DeFi แล้วก็เจ็บตัวมาเขาก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่อยากเสี่ยงแล้วฉันอยากจะอยู่แบบพอเพียงอะเป็นกระแสเลยตอนเนี้ยก็คือแบบฉันอยากจะอยู่แบบเนี่ย
<chuckles> อา พอเพียงโอเค
เน้นแบบปลอดภัยฉันก็อยู่ที่นี่แล้วกันอย่างเงี้ยก็มีเยอะแต่ส่วนใหญ่อะ
อา อา
พวกสถาบันเขาไม่ไป DeFi กันอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความเสี่ยงเขาเงินเขาแบบเงินเขาเยอะมากอะแล้วเขาแบบขึ้นลงแค่1%เขาก็มีปัญหาแล้วอะครับ
อืม อือฮึๆเรียกว่าพี่เจ็บมาเยอะใช่ไหมพี่เจ็บมาเยอะก็ขออะไรที่แบบ safe ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม <chuckles> ใช
ใช่ไหมคะ
่